สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเจมส์ฟิวส์ขาดท้าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเปิดรายได้เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอหลังอ้างเก้าเกริกพลไม่ยอมรับเงินเพื่อจบเรื่องเหมือนเรื่องราวดราม่าจะเริ่มส่างซาลงไปอยู่แล้วเชียวแต่เหมือนเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือรัชนกสุวรรณเกตกลับไม่ยอมจบซะงั้นเมื่อเธอได้ออกมาเจอสื่อครั้งแรกพร้อมเปิดใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าได้ยื่นข้อเสนอให้เก้าหนึ่งล้านบาทเพื่อให้เรื่องจบแต่อีกฝ่ายไม่ยอมรับเนื่องจากจะขอมากกว่านี้พร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ลบ เอ็ม วี เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวและยังยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องทำให้งานลดลงล่าสุดทนายเจมส์หรือนายนิติธรแก้วโตได้ออกมาฟาดกลับเจนนี่อีกรอบซึ่งทนายเจมส์ได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวอีกครั้งว่าฟังกันชัดๆนะครับถ้าเก้าเรียกร้องสามล้านหรือเพียงแค่ประมาณการค่าตอบแทนตามสิทธิที่ควรจะได้รับผลประโยชน์ที่ได้จากเพลงเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่คนที่รู้ดีแก่ใจก็คือคนที่ได้รับเงินจาก YouTube คดีนี้ฟ้องละเมิดสิทธิ์เท่านั้นไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายหรือค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นเอาง่ายๆเพื่อแสดงความจริงใจและให้สิ้นข้อสงสัยของสังคมใครมีเอกสารยืนยันรายได้เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอก็เปิดหลักฐานมาเลยว่าได้เท่าไหร่กันแน่ส่วนตัวเห็นว่าไม่ควรปล่อยให้สังคมคิดกันไปเองต่างฝ่ายต่างมีกองเชียร์ของตัวเองสังคมจะเกิดความบาดหมางใจกันเปล่าๆสุดท้ายนี้การแสดงความจริงใจเท่านั้นที่จะช่วยแก้ไขปัญหาทุกอย่างครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที News ขอบคุณครับ